ค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ ข้างหน้าก็เป็นบรรยากาศภายในงานที่เราจะเดินเข้าไปชมนะคะ ถนนคนเดินนะคะที่ด้านในนะคะ มีการจัดซุ้มอาหารของนักเรียนในหลายระดับชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะตามมาดูกันข้างในค่ะ ว่ามีบูธอาหารอะไรบ้างที่น่าสนใจค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกซุ้มอาหารหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นซุ้มอาหารกระเพาะปลานะคะ จัดโดยคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองค่ะ หน้าตาน่าทานแล้ว
สายไหม
ชิมแล้วนะ
อาจ้ะ
กินแล้วแน่นอนว่า
อร่อย
พี่ต้องใครเป็นคนตั้งชื่อบูธชื่อร้าน
ชื่อบูธเหรอคะเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆช่วยกันตั้ง
มันมีที่มายังไงอ่ะยืนงงในดงกล้วย
ก็ตามจริงแล้วมันคือปอเปี๊ยะเป็นแผ่นแป้ง แผ่นแป้งโรตีสายไหมใช่ไหมเรา adapt ใหม่มาทำเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนแผ่นโรตีแต่ว่าคือเราจะนำมาประยุกต์แบบเป็นรูปแบบสมัยใหม่ให้มันทอดได้ทอดแล้วกรอบและน่ากินคือถ้าใช้แบบแผ่นปอเปี๊ยะจริงๆมันอาจจะแบบว่า มันจะเข้ากันได้ยังไงอ่ะ
มันจะเข้าได้ไงอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อะไรเงี้ย
<laughs> อันนี้ก็ต้องมาชิมกันเองนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะเข้าได้ยังไงอ่ะ
มาชิมกันเอง
เราก็ต้องมาชิมว่ามันเข้ากันยังไงนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
หมูชึกๆไม่ใช่ตะแนววุ้นชึกๆค่ะ อันนี้เลียนแบบโฆษณานิดนึงก็น่าสนใจ คืออะไรนะ
แทนค่ะ แทน
แทน ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็มายืนอยู่กับน้องม.1/9นะคะ แทนขายอะไรเนี่ย
ขายวุ้นค่ะชื่อร้านวุ้นฉึกฉึก
วุ้นชึกๆเหรอ น้องถึงตั้งชื่อร้านว่าวุ้นชึกๆเหรอ
เพราะว่ามันเหมือนให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะ มันเหมือนแบบว่าเป็นวุ้นที่อร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วุ้นอร่อยมากนะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาชิมกันว่าวุ้นมันอร่อยจริงๆหรือเปล่า เนอะชิมฟรีได้ปะ
ได้ค่ะ
ชิมฟรีนิสัยมากนิสัยมาก
ของหวานของมันของเขาไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดข้อใส่ถ้าไม่ตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไม่ตับแล้วพี่ยอมตายโกรธตอนเครื่องในต้องได้กินตับ
ครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง
ด้านศูนย์กีฬานะคะก็มีการจัดนิทรรศการทางด้านความรู้ทางวิชาการนะคะมีหลายๆสาระนะคะเราจะพานัก
ไม่ว่าจะเป็นอาชีวศึกษา นะครับหรือระดับมหาวิทยาลัยอย่างเช่นสถาบัน
นะคะเข้าไปชมนิทรรศการข้างในกันเลยค่ะ
เทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ซึ่งก็มี